สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปุ้ยก็จะมาทำอันนี้นะคะ เป็นเมนูสลัดนะคะ เป็นสลัดคุสคุสนะคะ ปุ้ยก็ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาเรียกว่าคุสคุสสลัดนะคะ ปุ้ยก็จะเอามานี่เลยนะคะ เริ่มแรกเราก็มาต้มน้ำเกลือเลยนะคะ รอให้มันน้ำเดือดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เทสลัดของเราลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดไฟนะคะ คนๆให้เข้าๆกัน แล้วก็ปิดไฟแล้วก็เอาไปตั้งไว้ให้เขาเย็นนะคะ มันก็จะพองตัวขึ้นมาเองเลยนะคะ พอระหว่างนั้นนะคะ เราก็จะมาหั่นแตงกวาแล้วก็หั่นผักที่เราจะใส่ลงไปในสลัดนะคะ แตงกวาปุ้ยก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้เลยนะคะ นี่นะคะ หั่นลงไปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ เราก็จะเอาไปเทใส่โถแก้วไว้นะคะ ไปกองกองรวมกันไว้นะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้น
เราก็จะมาหั่นเป็นพริกหวานนะคะ พริกหวานเนี่ยก็เอามาจากสวนของเรานะคะ ก็มันก็ยังไม่หมดนะคะ ที่เราเก็บแบบเขียวๆมาไว้นะคะ ปุ้ยก็นี่นะคะ มาวางไว้มันก็เริ่มแดงแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะเอามาใส่สลัดแบบนี้เลยนะคะ สลัดอันนี้คือดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ ก็เป็นสลัดแบบไขมันต่ำมากๆเลยนะคะ มันทำจากแป้งสาลีก็จริงนะคะ แต่ว่าคือแคลอรี่มันต่ำมากๆเลยนะคะ แฟนปุ้ยก็ชอบทานนะคะ ปุ้ยก็จะทำให้แฟนปุ้ยไปกินที่ทำงานนะคะ เขาก็ชอบกินนะคะ แล้วบางคนนะคะที่เขาเล่นฟิตเนสอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะเอาไปเทสลัดอันนี้ไปเทกินกับปลาทูน่านี่คืออร่อยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นสลัดแล้วก็ผักผลไม้ที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะคะ เราก็จะเอามาเทใส่รวมๆกันในหม้อแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ปุ้ยก็จะมาทำน้ำสลัดนะคะ น้ำสลัดก็มีไม่เยอะนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ก็มีแค่น้ำตาลแล้วก็เป็นน้ำแอปเปิลนะคะ น้ำไฟเบอร์แอปเปิลแล้วก็เป็นเกลือนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็เป็นซอสโซยาซอส ปุ้ยไม่แน่ใจแต่ว่ารสชาติมันจะออกคล้ายๆซอสฝาเขียวบ้านเรานะคะ ปุ้ยก็จะใส่ใส่รวมกันลงไปนะคะ ถ้าใครอยากได้อัตราส่วนนะคะ ก็คือมาเม้นข้างล่างเลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะบอกสูตรให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันมะกอกเขาก็จะให้ความเข้มข้นแล้วก็นัวนัวนะคะ ในน้ำสลัดของเรานี่เลยนะคะ แล้วก็จะเอาใส่ลงไปแบบนี้นะคะ รวมๆกันแล้วก็คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ ถึงจะเอาไปใส่กับน้ำสลัดได้นะคะ นี่เราก็คนไปจนน้ำตาลละลายนะคะ เมื่อกี้ปุ้ยลืมใส่อันนี้ไปนะคะ เป็นข้าวโพดหวานนะคะ ปุ้ยก็จะใส่ลงไปไม่เยอะนะคะ หลังจากนั้นนี่ก็เป็นน้ำสลัดเทลงไปเลยนะคะ พอน้ำตาลละลายก็คนๆให้เข้ากันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ คนให้เข้ากันหน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้นะ ก็คืออร่อยมากๆเลยนะคะ นัวเวอร์ค่ะ นี่นะคะ พอคนใส่ในหม้อเสร็จนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ปุ้ยก็จะเอามาใส่ในโหลแก้วแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็จะแรปด้วยเป็นถุงพลาสติก ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไร ปุ้ยก็จำชื่อมันไม่ได้นะคะ นี่จะเป็นถุงแรปแบบนี้นะคะ ก็คือแรปปิดปากไว้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็เอาเข้าไปไว้ในตู้เย็นนะคะ ก็จะกินได้อยู่ประมาณสักสองวันนะคะ ก็กินได้สองวันนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้เช้าก็หมดแล้วค่ะ เพราะแฟนปุ้ยชอบมากๆเลยค่ะ